สบายดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้ อ้าว พอมื้อนี้แล้วติดน้ำเหมียวอะล่ะ ออนน่ะ ติดน้ำเหมียวอะล่ะ ออนสิพาไป เบิ่งเห็ด สิโทรเอา เพื่อนสาวมาล้างเห็ดบ่น้อหรือมากินเลยน้อแกงเห็ดนี่สงสัยยังบ่ตื่นดอกเหมียวน่ะ ถ้าตื่นนั่นเด้อ เหมียวอ่ะ ยังบ่ตื่นดอกเวลานี้คันมาล้างเห็ดนี่โอ้สิท่ากินจนว่าเมื่อยพู้นแหล้วนี่เห็ด บ่ได้ไปหาดอกพี่น้อง เอื้อยเอามาไปหาบ่ได้ดอก บ่หมานมีสามถุง มีเห็ดสามถุง สิได้ล้างเห็ดและแกง แกงกับผัด เอิ้นสาวเหมียวมากินกันนะ มื้อนี้สิพาไปเที่ยวไสน้อ เห็นเพิ่นบอกว่าให้พาไปเอาของอยู่ไสบุสาวเหมียวยังสิได้ไปนำกันอีก เอิ้นพอดีเลยเอิ้นมากินแกงเห็ดเนาะ กินนำกันบ่ทุกคน กินแกงเห็ดแล้วแล้วก็พาไปเที่ยวไสต่อน้อ ว้าวเมื่อยเมื่อคืนนี้ไปนั่นตื่นสายแล้วมื้อนี้ตื่นสาย นะเพื่อนสาวนี่ยังบ่ทันได้ตื่นดอกเวลานี้เนาะ อู้งามบักคักเลยได้สามถุงฮ้อนๆมันคือฮ้อนวะ เดี๋ยวจั่งล้างแกงกันนะ งามบ่เห็ด ทุกคนเคยเห็นแม่นบ่ แกงนี่โคตรแซ่บเลยเนาะ เมื่อวานนี้ก็ซื้อซื้อเขาวะ เหมียวมันก็กินมันซีมึงอยู่ว่ะ แซ่บเนาะเพิ่นว่าอยู่เป็นได้นะอยู่เป็น เพื่อนสาวข้อย เห็นเห็ดแล้วอยากเพิ่นว่า เมื่อคืนนี้ไปเบิ่งหมอลำจนเมื่อย กลับมาเกิดอุบัติเหตุหน่อยหนึ่ง เอารถไปเฉี่ยวรถเขาสีถลอกปอกเปิกเบิด สีถลอกออกเบิดเลยรถดิฉัน สิได้เฮ็ดสีรถ ใหม่อีกบัดทีนี้ โอ้ย ได้ไปเฮ็ดสีใหม่อีกทุกคน ขาดสิซวยเนาะ เว้ากันกับเหมียวอยู่ นี่ ทุกคนไปเมื่อคืนนี้กับหญิงเหนียว สีถลอกหมดเลยรถ ข้าพเจ้าได้เสียเงินอีกแล้ว เหมียวว่าเสียโลดเหมียวสิเสียซอย โอ้ย เบิดหลายเติบอยู่ชั้นประมาณสามพันสี่พันบาทว้าย ทุกคน รถของข้าพเจ้า ไปแล้ว ข้าพเจ้าเมื่อยแห้งสิได้เสียเงิน ฮัลโหล สบายดี สบายดีพอจะตื่นร้านหน่อยร้อยซื้ออย่างนะลูก ซื้ออย่างนะ
ซื้อ ซื้อเห็ดนะ
ซื้อเพชรมีนา หลานสาวหล่ะ เขาจะตื่นบ่ เมื่อคืนนี่ไปเบิ่งหมอลำเรื่องเมื่อนม่วนอยู่ โอ้ย
เดี๋ยวอ่อนมือปะเฮา
เมื่อป้าเมื่อป้าแล้วโทรหาแล้วพ่อบอกว่ามาโลด มาป้าหลานสาวหลานสาวเครียดเป็นเพราะหลานสาวเครียดนี่แล้วรถจึงไปเฉี่ยวของเขาเนาะ
ถ้าหารถจะไป
อืม ถ้าเราอ่อนถากรถก็บ่เป็นจังซี่เพิ่นว่า ตอนไปไปน้ำกันค่ะกลับขี่รถจักรกลับกับพ่อ แม่นบ่ เฮ็ดหยังน่ะ เฮ็ดใส่พืชนะสิยำสิยำผักบุ้งนะ โอ้ยทุกคน เดี๋ยวจังได้อ่อนไปล้างเห็ดก่อนมา ที่โทรเอาเพื่อนสาวมากินแกงเห็ดก่อนยังบ่ทันตื่นดอก อ่อนว่า ทุกคน เอื้อยข่อยมาสาผม
สบายดีพี่น้อง
ทุกคนคือสิจื้อหน้าจื้อตาเอื้อยข่อยได้แล้วเนาะอันนี้เอื้อยเอื้อยฮัก มาสาผมน้ำอ่อนเอง
มาซามาซาหัวพี่น้อง อ่า มาซาประจำนะเพิ่น
<laughs> มาตลอดมาเกาหัว อันนี้
อาทิตย์ละเทื่อ
แม่นะ <laughs> บางเทื่อก็จะลืมว่าเอื้อยสามือใดนอ อันนี้แช่น้ำยาไว้อยู่หัวเอื้อยผมร่วงเพิ่นซื้อน้ำยามาแต่ใส่บูขวดน้อยๆหนึ่ง
ร่วงแห้ง
สามร้อยกว่าบาทเพิ่นว่า แพงเนาะ
แม่น เพิ่นว่ายาดีพี่น้องผมร่วงสิเบิดเลย
โอ้
ก็เลยลองมาใส่เบิ่ง
ยาดียาดี ใส่จักเถื่อแล้วเว้ย
ถ้าก็ใส่สามสี่เทื่อ
มันดีขึ้นบ่
แล้วก็เออก็คือว่าโอเคอยู่
คุณดิของแพงทุกคนของแพง
ใส่
ของแพงแล้วมันก็เลยดีจังซี่ล่ะแพงนี่แพงแฮง
ลองเบิ่งซื่อๆพี่น้อง หัวมันเป็นเป็นแบบว่ามันเป็นเชื้อราบ่มันเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเลย แบบว่ามันมันมันตกเกล็ดพี่น้อง
อืม
ก็เลยลองเอามาใส่เบิ่ง อ่าน้องแนะนำมาเราก็เลยลองใส่เบิ่งพี่น้อง
กันรังแค สูตรดีได้นี่กินคือยา ยาเพ่นเฮาเนาะ
จักเอ้ยระวังกระหอมได้
เออแต่คนอื่นเขาว่าเหม็นเด้มันติดอันนี้ทนแหละเวลาลูกค้ามาสาผมลูกค้าว่าผู้ใดเอายาเพ่นยาฮีโร่มาทาเขาถาม
บ่ เออ
เออ แช่ไว้ก่อนเนาะเอื้อยเนาะ
อ่าใส่ไว้ค่ะ
อ่าแช่ไว้ก่อนให้ยาดีเพิ่นทำงานก่อน แม่มาล้างเห็ดเลยได้ เท่าแม่แล้วล้างเห็ดแล้วไปใส่นอ โอ้หลานน้อยก็มานำแม่เด้เนี่ย สบายดี
สบายดีป่าลุง
โอ้เป็นตาแพงแท้นอ พ่วน หลานสาวหล่าข่อย แม่มาล้างเห็ดแม่เสียไปใส่ว่า ว่าสิล้างเห็ดแกงสุดท้ายแล้วก็ละ สาผมบ่ได้ล้างผู้มาล้างก็เป็นเสด็จแม่ของข้าน้อยเองแล้วเนาะ เพิ่นก็สิจมอยู่ได้แม่ข้าพเจ้าก็สิว่าลูกสาวสิล้างบ่ล้างจักเทื่อยากสาผมให้เอื้อย โทรหาเพื่อนสาวแล้วเพื่อนสาวบอกว่า จักหน่อยจักหน่อยแต่งหน้าก่อนสิมากินแกงเห็ดเพิ่นว่า อุ้ยเปื้อนอีหลีหม่องนี้ เปื้อนแฮง แม่ก็เสีย เห็ดน่ะได้เพิ่มมาอีกสามถุงค่ะทุกคน กินเห็ดจนพุงกางพอแล้ว
ใส่ลีลาแล้วมันคัน
ไปแล้วไปล้างหัวให้เอื้อยก่อน เนาะทุกคนล้างหัวกันขออนุญาตล้างหัวให้เอื้อยก่อน เดี๋ยวจะมากินแกงเห็ดนำกัน มาแล้วค่ะ
สบายดีทุกคนบ่ฮู้ว่าได้ยินเสียงอยู่บ่
บ่ได้ยินดอกมาแล้วถ้ากินแกงเห็ด กินข้าวแล้ว
กินข้าวมาแล้ว
กินข้าวมาแล้วทุกคนคือสิบ่ได้กินดอกแกงเห็ดนะ สิได้พากันไปต่อเด้อ มาแล้ว
จากแบบว่าจากเป็นนะ ราคายี่สิบบาท
เพิ่นเว้านำแม่อยู่เพิ่นมาล่ะ คือสิบ่ได้กินแกงเห็ดแล้วเนาะคือสิได้ไปแล้วเนาะ
กินกินแล้วกินก่อนลูกกินข้าวก่อนลูก กินข้าวก่อน ฮะ กินแล้ว
สิกินอยู่
กินขนมก่อนบอกเองกินแล้ว
กินแล้วเด้อ
เดี๋ยวอยู่พัดลมก่อน
นางงามข่อยนะกินแล้ว
โอ้ยอย่าเจ้าใกล้หลายเว้ย
มันสิเห็นเลยตีนกาเพิ่น
ร้อยตีนเป็ดเด้อร้อยตีนกาบ่มีมีแต่ตีนเป็ดกับตีนกาอยู่จ้า
<laughs> ปะ เข้าไปข้างในซาผมให้เอื้อยอยู่แต่ว่าเพิ่นหลับก็เลยยังบ่ทันได้เอามาเป่า แทน มาลาแกงเห็ดเด้อจ้า เพื่อนสาวสิพาออกไปกินข้างนอก ได้มาลา เพื่อนสาวบอกว่าออกไปกินข้างนอก กลับมาจึงกินแกงเห็ด เป็นตาแซ่บเนาะ เป็นตาแซ่บแฮง อันนี้คือหยังเอ่ย ผัดเห็ดเนาะ ผัดเห็ด ผัดเห็ด ว้า เสียดายหาย ออกไปกินข้างนอกก็ได้เนาะ เพื่อนสาวชวน กลับมาจั่งกินแกงเห็ด เพื่อนสาวบอกว่ากลับมาค่อยกินล่ะ ออกไปข้างนอกก่อนมันสิค่ำ เพิ่นมาชวนเด้ ว่าสิเป็นคนล้างเป็นคนแกง บ่ได้เฮ็ดซ้ำ ยากลูกค้าสระผม ปะ เราไปเจอกันอยู่ร้านอาหารเนาะ ทุกคนเนาะ ว้า เคลียร์พื้นที่จ้า เข้ามาแล้ว ว้าว
นี่เป็นหมองใส่ขยะมานะ อ๋อ
ยำทะเล อะไร อ่า น้าเอาน้ำมาให้เอื้อยอีกแน่เด้อ
น้ำเปล่าตุกหนึ่ง
น้ำเปล่า
ตุกใหญ่คือเก่าเด้อ
ลูกใหญ่แล้วนะ เอาทุกคน กับข้าวมาแล้วขออนุญาตกินข้าวเนาะ
อุ้ยแม่แม่นี่บอก สบายดีท่านผู้ชม คือสิมืดๆแถว
ขอ เป็นฟุบฟับฟุบฟับเนาะ เป็นจังไดเนาะ ขออนุญาตกินข้าวเด้อ บัดที่นี่
กินข้าวด้วยจ้า
ติดตามออนเด้อ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ออนกับเหมียว
โดย
ต่อๆไปเด้อ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสบายดี
สบายดี